ดวงสัมพันธ์กันคู่แท้แน่นอน คู่แท้ฮยอนบินซนเยจินเข้ากันได้ดีตามหลักโหราศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสื่อเกาหลีใต้อย่างโคเรนโบได้ออกมาวิเคราะห์ราศีของทั้งคู่ว่าความเข้ากันของทั้งคู่นั้นสูงมากจริงๆ เริ่มต้นที่หนุ่มฮยอนบิน ซึ่งเกิดในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ราศีตุลคนที่เกิดภายใต้สัญลักษณ์จักรราศีนี้จะมีลักษณะที่ดูเป็นการทูตและมีความยุติธรรมเหมือนกับสัญลักษณ์ราศีรวมถึงเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีไหวพริบและมีชั้นเชิงในความสัมพันธ์ ในด้านตรงกันข้ามกันซนเยจิน ซึ่งวันเกิดของเธอเนี่ยคือวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ราศีมังกร โดยชาวราศีนี้เนี่ยจะมีลักษณะความรับผิดชอบ มีความเป็นระเบียบวินัยและทุ่มเทให้กับครอบครัวของพวกเขานะครับ และนี่คือการวิเคราะห์นะครับจากสื่อดังอย่างเว็บไซต์โคเรนโบนะครับ และตามหลักโหราศาสตร์นั้นนะครับ ราศีมังกรมักมีความอ่อนไหวเล็กน้อย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ดีที่ราศีตุลเนี่ยซึ่งมีลักษณะการสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างมีชั้นเชิง จะทำให้ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยราบรื่นยิ่งขึ้น เมื่อเทียบกับในราศีอื่นๆนะทั้งหมด สิบสอง ราศี ทั้งนี้เมื่อมองสัญลักษณ์ของทั้งคู่โดยราศีมังกรตัวแทนของซนเยจินเนี่ยซึ่งมีความถ่อมตน ขณะที่ฮยอนบินเนี่ยดูเป็นหนุ่มสังคมและหากทั้งคู่ตัดสินใจสานสัมพันธ์ก็ไม่มีอะไรที่น่าจะเป็นไปไม่ได้ ฮยอนบินและซนเยจินนั้นเหมือนส่วนผสมที่ลงตัวกันนั่นเองนะครับ และนี่คือบทความวิเคราะห์จักรราศีของทั้งคู่ของเว็บไซต์ชื่อดังโคเรนโบนะครับ ซึ่งเหมาะสมกันอย่างมากนะ พูดง่ายๆว่าทั้งคู่เกิดมาเพื่อคู่กันนั่นเองนะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน